ดูมาก่อนแล้วกัน อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีน้องดอน
โอ้ยทำไมบาร์หน้าตาแปลกไปครับเนี่ย เอ้าไง
อ้าวสวัสดีครับ
ทำไม งงเนี่ยอยู่ไหนกันเนี่ย
ผมเปลี่ยนร่างครับผม
โอ้โห
ผมกำลังหาอะไรกินอยู่ฮะ
ผมนี่จำคุณ
ผมมืดใช่ไหมผมมืดใช่ไหม
ใช่ใช่นี่อยู่ไหนเนี่ย
ผมกำลังไป
หาอะไรกิน
หาอะไรกินครับผม
แหม
สวัสดีทุกคนนะครับผม คุณดุลคุณทำอะไรอยู่ครับคุณดุล
ตัวช่วยละ ตอนนี้เหรอ
คุณทำอะไรคุณทำอะไร
นั่งไลฟ์ครับผมอืม นั่งพูดตอนแรกเดียวแล้วก็หาคนมาช่วยไลฟ์สองสามคนแล้ว
นี่ อ๋อ เดี๋ยวผมช่วยคุณไลฟ์เองประมาณสิบนาที
ไม่งั้นผมเงียบตลอดแน่ๆถ้าไม่มีคนช่วยไลฟ์เนี่ย
เนี่ยผมมีผมอยู่กับคุณคนนี้
สวัสดีค่ะตั้งใจขับรถอยู่
หลอนปะหลอนปะ
สวัสดีครับ
คนนี้เขาหลอนนะ
ไปกินข้าวที่ไหนกันเนี่ย
ผมว่า ผมก็หาอะไรกินแถวเนี้ยแหละครับผมเป็นคนกินอาหารข้างทางแบบ เนี่ยแหละแถว
กินง่ายอยู่ง่าย
กินง่ายอยู่ง่ายครับเลี้ยงง่ายครับ
กินง่าย โอ้เลี้ยงง่ายซะด้วย
ใช่ครับผม
ฝากดุลไปเลี้ยงหน่อยได้ป้า
เฮ้ย
<laughs>
ต้องต้องไปดูโม่หินสักรอบหนึ่งแล้วแหละ
เออไปขอไปสระบุรี
ว่างๆมาเที่ยวได้ครับว่างๆมาเที่ยวได้
เออ เออคุณต้องพาผมไปดูหน่อยนะ
โอ้โหจัดไปจัดไป
ผม ผมจริงจังเนี่ยผมเนี่ยอะไรคุณต้าคุณต้าสวัสดีครับ
คุณต้าว่าไงครับผม
<laughs> คุณเจษก็มานะฮะ แต่ผมกำลังหาอะไรกินไงแล้วคุณบูมเขายื่นโทรศัพท์มาบอกว่าเนี่ยดูไลฟ์อยู่ก็เลย อ่าดูนิดหน่อยเข้ามาแจมหน่อย
ดีเลยดีเลยฮะไม่งั้นผมเงียบตลอดไลฟ์แน่นอนไลฟ์แรกเนี่ยปกติไม่เคยไลฟ์ซะด้วย
บัสบัสจะเย็นบัสจะเย็นอะไรคุณต้าคุณต้าสวัสดีครับ
เก่งแล้ว
คุณต้องคุยกับคนดูคุณดุล
โอเคฝากบ้านดุลด้วยโอเคครับฝากบ้านด้วยนะครับ ดูนาว
นี
เอ็ม พี เอส Family นะครับผม
่ ผมอยากไปดูโรงงานจริงว่าแบบเขาเขาทำยังไงกัน
ดูคุณเจอผมกี่ทีนี่คุณก็พูดแต่เรื่องโรงงานแล้วเนี่ยดูคุณจะอยาก
เออผมผมสนใจนะผมอยากอยากเห็นของจริงว่าแบบ
โอ้โห
มันเป็นยังไง
โรงงานผมยังไม่มีพรีเซนเตอร์นะ
เฮ้ย
คุณสนใจพรีเซนเตอร์ป่ะ
จริงหรือเปล่าครับ คุณคุณคุณก็เป็นพรีเซนเตอร์คู่กับผมไปเลย
โอ้โห
<laughs>
เลิศอ่ะ
คุณจ้างผมแล้วคุณก็เป็นคู่กับผมเลย
ผมไม่มีค่าผมไม่มีตังค์จ้างคุณหรอกค่าค่าตัวคุณแพง
โอ้โห ผมอะสำหรับคุณผมให้พิเศษ
เออ
แต่ พิเศษใส่ไข่ด้วยครับ
อ๋อผมให้พิเศษใส่ไข่เลยครับ
ใส่ไข่ต้องไม่ใส่น้ำมันด้วยนะครับ
ใช่ครับผมเรากินคลีนนะครับผมพวกเรา
อุ๊ย
<coughs> สายคลีนครับ
พูดถึงน้ำมันแล้วแบบ มันอยู่ใน
พี่บูมมารับ
อะไรอะไร
พี่บูมมารับผมหน่อย
ได้เดี๋ยวพี่ไปรับนะดุล
เพราะว่าผมไปเซเว่นด้วย
ไปกินข้าว
ผมอยากเอารถคุณไปซิ่งสักทีหนึ่ง
มารอบหน้า
โอ้แล้วตัวเองขับก่อนค่ะ
<laughs>
รอบหน้ารอบหน้าแลกกันขับแลก
แต่ไม่รับประกันความปลอดภัยนะครับ
ไม่เป็นไรผมทำประกันแล้วผมมีประกันชั้นหนึ่ง
เอ้ย เอาไปชนอะไรได้เลยเหรอ
คุณเอาใจชนได้แต่ว่า
<laughs>
พูดแล้วนะ
<laughs> พี่บูมขับรถ
อย่าพี่ไม่เตือน
พี่บูมขับรถให้ผมด้วยสิพี่
ได้
คนนี้เขาซิ่งเขาชอบซิ่ง คุณมีคุณมีรถหรูๆงามๆนี่สบายซิ่งแบบ ซิ่งลืมไม่รู้ลืมหูลืมตา เราเล่นนะเพราะพี่บูมเป็นคนขับรถช้านะครับผม
ใช่
เป็นคน
ดุลก็เคยนั่งแล้วเธอ
ไปไหน
อ้าวไปคุยกับควรนะเงี้ย
อ๋อขับรถช้าครับผมพี่บูมเป็นคน
ใช่ครับ
กลัวความไวครับ เพราะว่าเวลาจะจะไวนี่มันรู้สึกแบบ
โอ้
ใจสั่น
ใจสั่นต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะ
ใช่ครับ
เฮ้
นี่
ผมนั่ง
ย
ผมนั่งรถ
อันนี้หมายถึงอะไรอ่ะฉันขับรถหรือว่า
ผมนั่งรถพี่บูมปกติปกติไปสยามไม่เกินชั่วโมงผมนั่งรถพี่บูมปาไปกี่นาทีสองชั่วโมงครับผม
เออคุณขับรถไง สองชั่วโมง
ถึงสยามใช่ไหม
เธออย่าไปพูดอย่างนั้น
คือคือใครเดินมาก็ถึงพอๆกันนะครับ
ครับ safety first ครับผม
อันนี้คือเรื่องจริงอ่ะ ตลก
มีคน บอกว่าไม่เห็นหน้าผมอ่ะ
อยู่ในรถเนี่ยมันจะไม่
ผมมีเม็ดหนึ่งเม็ด
เห็นไหมดีขึ้นไหม
วันนี้คุณได้ไปฟิต
โอ้โห ฮะ
วันนี้คุณได้ไปฟิตเนสมาปะเนี่ย
ผมฟิตเนสพรุ่งนี้ครับคิวผมพรุ่งนี้
อยากไปแจมยิมคุณจังเลยเนี่ย
<laughs>
โอ้คุยกันรอบที่แล้วผมได้ไปแจมเลยอ่ะผมติดใจนะเนี่ย
คุณต้องมา คุณคุณต้องมาแจมเขาเขาเขา train ดี
โอ้ โอ้คุณพูดซะผมแบบอืมผมต้องย้ายยิมแล้วเนี่ย
ต้องย้ายมาเลยพี่บอกเลยรับประกัน
โอ้โห
แน่นอน
กล้ามนี่แบบโอ้โหเป็นมัดมัดทุกคน
อืม
คุณเล่าซะผมแบบ
นี่คือไปออกกำลังกาย
ไปออกกำลังกาย
คุณบูมนะเขาผมชวนชวนคุณผมชวนคุณบูมไปออกกำลังกายคุณบูมดูแต่ผู้ชายนะฮะ
คุณเล่า
ร้องเพลงลูกทุ่งแล้วก็เดินอยู่บนลู่แล้วก็เอามือมือถือถ่ายผู้ชายนะฮะ คนเรา
อย่าเอาความจริงมาพูด
อย่าเอาความจริงมาพูดนะ คุณผมเปิดไฟแล้วผมหล่อว่ะปิดเด้อ
โอ้โห
จริงอ่ะแต่ตาเออเดินไม่ได้
โอ้โหมันมั่นใจไปปะ
ผมปิดไฟบ้างได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย คุณปิดไฟได้ว่าความหล่อคุณทะลุแสงไฟอยู่แล้ว
ผมปิดไฟ
โอ้
ผมปิดไฟ
ย
ปิดไฟด้วย
เฮ้ยปิดไฟยังหล่อเอ้ยอันนี้ไม่เห็นอะไรแล้วอันนี้ไม่เห็นอะไรแล้ว
ผมไม่เห็นคอเหมือนคุณเลยอ่ะ เปิดดีกว่า
เปิดเถอะ
โอ้โห
นี่ห้องคุณเหรอคุณดุล
ผิวผม ใช่ใช่ใช่นี่ผมเอง
โอ้ห้องคุณสะอาดเนาะ
สะอาดเหรอ
สะอาดห้องคุณสะอาดแตกต่างจากห้องผม
ห้องคุณเป็นยังไงเนี่ยฮะ
โอ้มีทั้งงูทั้งหนูอะ
ให้นุ่นมาช่วยเก็บ
ไม่ครูห้องผมแบบผมเป็นเด็กไงชอบดูการ์ตูนโอ้เลยมีการ์ตูนเต็มห้องเลย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
โมเดล
โมเดล
หมวม
จะเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าหุ่นยนต์ก็ไม่ใช่
ไหนลองคุยคุยกับคนดูหน่อยนะหล่อจ้า
หมายถึงดุลหรือบาสครับเนี่ยที่รอเนี่ย
ต้องเป็นคุณดิ ผมจะเอาอะไรมาหล่อ
ผมว่าน่าจะเหมือนคุณน่าจะคุณนะ
ผมไม่หล่อหรอกจริงๆอ่ะแบบ ผม ไม่ไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ ผมไม่หล่อ โอ้ย บาสคิดถึงบางทีก็ spoil กันเก่ง ดุลหล่อคนเดียว ไม่เลี้ยวมาที่ผมเลย
เดี๋ยวเราซื้อผักไปทำสุกี้แล้วกันนะ
ซุมซุกี้เหรอ
โอ้ยผมอยากกินซุกี้ด้วยอ่ะ
ก็ต้องมาละล่าโดน
ผมกินด้วย ผมกินซุกี้ด้วยได้ไหมอ่ะ
อืม ได้สิ
สุกี้คุณบูมเขาทำอร่อยนะ
อร่อยทุกอย่างค่ะ
จริงแต่ไก่บูดนะ
อันนี้คุณบูมทำเองเหรอ
เลิกขายไปแล้ว
เขาเลิกขายแล้วเพราะไก่เขาส่งไปมีหนอนอยู่ข้างใน
ที่จริง
ไหนคุณดูคุณพูดบ้างสิคุณผมมาไลฟ์คุณเหมือนไลฟ์ผมเลยเนี่ย
เออจริง
ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนเนี่ย
ผมอยู่บน on the way
คุณต้าบอก คุณต้าบอกให้ผมไปหาคุณเนี่ยผมหิวข้าวแล้วเนี่ย
คุณมาที่ อ่า
ระเบียงแซบสิถ้าคุณหิวข้าวอ่ะ
ระเบียงแซบใช่
ระเบียงแซบพร้อมทุกอย่างให้คุณได้ทาน
แต่ผมอยากกินซุกี้พี่บูมครับที่ระเบียงแซ่บไม่มีซุกี้ฝีมือพี่บูมนะครับ
อย่าไปหวังจะกินสุกี้คุณบูมเลยจริงๆคุณหวังผิดแล้วจริง
บ้า มีคนบอกให้คุณมาไลฟ์บ้างอ่ะ
ๆผมเดี๋ยวรอรอไลฟ์กันนะช่วงนี้ผมทำธุระตอนกลางคืนเยอะ ก็คือการเล่นเกม นี่ผมก็คิดว่าจะ stream อยู่เผื่อผมจะได้ร้อย bit สองร้อย bit กับเขาบ้าง
ใครว่างก็ไปดู
เอาไว้กินขนม
ตีนะครับผม
คุณเล่นเกมป่ะคุณไม่เล่นเกมเนี่ย
ผมเล่น พับ จี ครับผมเล่นกับ
โอ้โห
กับตังกับแบงค์
คุณคุณต้อง